<laughs> พรใส่ดู
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้บ่าวเคนพาเข้าครัว เป็นเชฟ เป็นเชฟ
โอ้ยลมเย็น
หาได้กินสู่ทีมช่าง
ก็เอ็ดเมนูช่างเอาเป็ดมาให้ต้มให้ลาบพี่น้องเลยนั่นดิ
ปันกินแน่เห็นไหม ได้เลยจัดให้
นี่เพิ่นเอาเป็ดมาบ่เคนโชว์เป็ดดู
โชว์มาได้
ทำไม
ใน YouTube ให้กระเพาะกระเทินอีก
เอาเออนั่นก็บ่ต้องใช่ไหม
YouTube ให้เหลืองอีกมาได้ อืมผมจะตุ่มได้เอง
<laughs>
โตมาได้
ผิดกฎ
แต่เป็นอย่างดอก เอ ไอ เพิ่นก็ได้
เออตอนนี้บ่เคนเตรียมเครื่อง
คั่ว คั่วหอมๆแล้วค่อยเติมน้ำ แล้วค่อยเคี่ยวเป็ดไปเรื่อย
ใบมะกรูดอย่าไปคั่วเดี๋ยวมันใหม่ของผมเด้
ๆนี่นี่
นี่สติ๊กกะ นี่ข้าวคั่ว
นี่สองเมนู
พอสิคั่วพริกอีก เพราะว่ามันเบิดพอดี
สองเมนู
ได้เวลา ต้มกับลาบเนาะ
ต้มกับลาบ
ช่างกะ ก็
ลาบเป็ดสุดพอกระเทินได้สร้างเลยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินมันมีเมนูอย่างแล้ว
เก๊ก อ่ะเดี๋ยวเราเคนสติ๊กซอยกันทำเมนูก่อน
แซ่บบ่แซ่บแล้ว
เพราะว่าตอนนี้มันสิบโมงเลยเนาะ
แซ่บบ่แซ่บแล้วค่อยไปถามช่าง
เนาะ
แซ่บอยู่บ่
<laughs> พอนใส่ดู
โอ้ปุ๊บ
พอนใส่ใหม่พอนใส่ใหม่
ป้อนมาได้กลับมาให้ป้อน
มันไม่เสียจังวะ
มันไม่เสียใจครับ
กล้องมันเบลอร์เมื่อกี้นี่ กล้องยังเบลอเลย
ต้องเบอร์สิ มันเบอร์เรื่องหยังต้องนะ อืมแต่แซ่บ
ตอนนี้ซับรวนลาบรวนเรียบร้อยเลยจ้ะยังแต่บ่ได้ปรุงแต่ เกิดอะไรขึ้น
ช่าง ช่างไปหากินส้มตำเซ้ยเดี๋ยวนี้
ไปหากินอาหารตามสั่ง
อืมหากินอาหารตามสั่งเออ
บ่แม่นส้มตำ สรุปมื้อเช้านี่สั่งบอกบ่เคนแนวใด
ลาบเป็ดปั่นกินแน่เห็นไหม
ก็หิวเป็ดขึ้นมาให้
อืมโอเคจัดเต็มที่แล้วลาบเป็ดนะ
พอที่ถึงเวลาช่างบอกว่า
เอามาให้
เอามาฝากเด้อเป็ดค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อแต่ก็ซิลาบปันกินอยู่แมลงเลิกงาน
บอกเคนสติ๊กกับเอ็ดเบิร์ตโตเลยเลยเพิ่นเอามาฝากเพิ่นบอกว่าลาบสู่กินเด้อเด้อเพราะว่า มาถึงเวลากินพากันไปกินอาหารตามสั่งบ่ได้ห่อข้าวมาเพราะว่า
จัดไป
สติ๊กว่าบอกเคน เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้อีหลีติบอกเคนว่าเออเพิ่นบอกว่าลาบเพิ่นกินเด้อเด้อเพราะว่า อันบอกเป็นอย่างกินคือเก่าเดี๋ยวตอนแรงค่อยลาบสู่กินหลังเลิกงานเป็นกับแก้มเนาะ
นี่ นี่นี่ดิ ลวนลวนไว้เรียบร้อยแล้ว
มีเครื่องในมีตับมีกึ๋นมีเอ่อหนังอยู่ในนี้เบิดเลย
หนัง อ่าเห็นนี่เบิด
ปิดไว้เดี๋ยวบอกเคนได้แมวเขาดื้อส่วนนี้บอกเคนสติ๊กสิทำทำเมนูกินเที่ยงนี่แบ่งออกมา
ทำกินเที่ยง
เออปิดไว้ เอาทัพพีมานะ อ่ะเอาไปปรุงบอกเคน นี่แหละ อันนี้สติ๊กซอยหอมไว้ใส่ต้ม ก็มีมะเขือข้าวคั่วมะนาว อ่ะมะนาวใส่สองสองซีกนี่แหละ เออขาดบ่ได้ได้นี่ค่ะ บอกเคนโรยใบมะกรูดหรือปิดแก๊สเลยก็ได้บอกเคนว่าเปื่อยเลยได้เนาะ
เสร็จแล้ว
มากินตัวสามคนไม่ลูกเฮาบัดนี้ ไปเบิดแหละไปกินอาหารตามสั่งอยู่ ไอตัวอำเภอเบิดแหละโพนสวรรค์พวก
จักหน่อยมันแรงก็แหละก็เอ็ดลาบเป็ดกิน
อัน
ปรุง เราเตรียมไว้แล้วถ้าจะปรุงอย่างเดียว
เดี๋ยว แม่น
เอาเนาะ
จ้าอุ้ยอีกอีกอีกบุเพ็ด
จวดปะ
อืม
กัดต่างหากนะ
มักเพชรมีแต่สีบ่
มันคือบังเฟสเฮาปะ เขาคั่ว
เพชรซื้อ เพชรซื้อมาขัวเอง บุเพ็ดของเฮาเบิดแล้ว อ๋อ
โอ้ย นั่นแหละครับคั่วหลายๆ
แต่มันจะหอม
เก็บขึ้นไปเลย
มันหอม หอมหอม
ผงนัวพร้อม
บ่ได้ว่ามันโหลเด้ ว่าไปทางหนาเต็ก
มะนาว บีบใส่กระจองของบอกเพียงนี้ แล้วก็น้ำปลา
น่าจะสองกีบนะ
จ้า
กีบเดียวยันไม่ถึง อ่า
อ่า อ่าน้องอดาไปตักต้มเป็ดลูกใส่นี่เลย
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
มันเป็นอย่างอันมันเป็นแบบมันมันสิบฮอดปานใด
อ๋อ
เขาเอิ้นอย่างบุ ต้นหอม
เป็น
ต้นหอมซอยไว้ละ
บ่มีตีนบ่
อยู่ในนั่นแหละ
เขี่ยหาก็เด้อ
เป็นทั้งโตเนาะ
ต้นหอมผักชี อ่ะแมวขี้ดื้อบอกเคียนอย่าลืมไปเอาน้ำมาโรยจังหน่อยเด้อ กระเทียมเจียว
จ้า อืม
หนังเป็ดสติ๊กเจียวแบบมันเลยเอาน้ำมันออก แต่ว่าบ่ได้เจียวจนกรอบ นี่ น่ากินมาก ผักของเรานี่ใส่นี้ แล้วก็ โอ้ไอยอดสะเดา ใส่จังน้อยเด้อ
นี่ไงตรีน
อ๋อ
ตีนใหญ่มาก
เป็นตัวใหญ่ครับ
ตรีนเป็ด
นักเรียนของเฮามื้อบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า
วัน
วันครู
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 วันเด็กไปแล้วถึง
เขาก็ยุดกันเบิดโลก
เวลาวันครูแล้ว
เบิดโลกเบิดประเทศฉันดอก
<laughs> เบิดโลก
โอเค
อ่ะ ชิมแบบนี้
มา
แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่า
แซ่บแล้ว
แซ่บเลย
ข้าวเหนียว
ทำสุดฝีมือ เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
ตอนแรงให้สร้างชิมให้ อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บดาชิมดู
มัสรูสนะคะ มัสรูส
สูตร ต้มเป็ด ตัวใหญ่ ขามหวาน
มะขามหวานตลาดนัดพลสวรรค์
อืมอร่อย
ลาบเลย
ชิมเบิ้ง
อร่อยมาก
ชิมเบิ้งมะขามหวานก็ได้
อ่ะมีมะขามหวานกับขอบเนี่ย
อืม
โลละร้อยสี่สิบ
กินแล้วมะขามหวานที่ต้มเป็ดเลยอ่ะ
บ่เฒ่าบ่รู้ดอกว่าการกินมะขามหวานกับข้าวน่ะมันแซ่บส่ำใด
ไม่เท่าบ่รู้หรอก
บ่เฒ่าบ่รู้ดอก
เดี๋ยวกินเด้อ ตัวใหญ่อ่ะ
ยังบ่เท่าอ่ะ
ขามหวานเพชรบูรณ์
ไม่เท่า เขาไม่ยอมเท่าแล้ว
มันเขียนไว้แบบนี้โลละร้อยสี่สิบ
บอก
อืม
อีกฝั่งนึงเราเขียนรอยยี่เลยไหม
หืม
อีกฝั่งนึงของรถเราค่ะ
อืม
ฝั่งถนนนะ
บะ
อือฮึ
เห็นว่า
หลายราคาเลย อืม ลองก็ลาบเป็ดกับมะขามหวานนี่ล่ะ
อืม ขาดพริกทอด
อืม
ในพริกทอดเนี่ยโอ้กัดกรอบ
ลาบ
ลืม
ลาบเป็นทางคือที่หนึ่งใช่ไหม
ๆยอดเลยครับเป็น
นี่
แต่จะจะให้แซ่บมะขามหวานนี่ค่ะ
เลือกนะ
บ่สุกแห้งนะเอิ้นมะขามบัวนะ
บัว
ที่มันเป็นขาวๆนั่นนะ
อืม
ขาวขาว
อืมขามหมูเพิ่นเอิ้น
สะเดา
ไปย่างตลาดที่สิบหกมามื้อนี้ ตลาดนัดกลางเดือน ไปเจอ เอฟ ซี พร้อม
อืม
สติ๊กคนงาม
อืม แต่ตัวจริงเพิ่นงามเพิ่นว่าบ่อืม
อืม
มันคือว่าคือให้เนาะ
อืม
มาบ้าเหรอ
มันประมาณนี้
งามอยู่มะขาม บ่ค่อยเสีย เป็นหนังงามๆบอกเพิ่นเด้
อืม
เอาขนมงามข่อยเด้อข่อย รีวิวลง YouTube ของเจ้าเด้อเหรอ บ่บ่บ่เหรอจะเป็น YouTube บอกนะ
แซ่บอยู่นะของเรา
แล้วเขาชิมก่อน
งามเยอะแต่ว่าเนาะ
มันซื้อยากได้มะขาม ข้างในมันเป็นลาบางเถอะ
นะ
อืมแกะออกมาเป็นดำๆข้างในแซ่บครับบ่เห็น
เฮาบ่เห็น
เขาก็อาจจะแกะเอาเลยเม็ดมันไม่อย่าง
มันแกะบ่ได้อ่ะ
เอาสิบีบเอาคู่อันกันมาได้แบบนี้เลือกบีบไปไหนมันเป็นเขาเขาไว้ใช่ไหม พอคาตีได้เลยนะ <laughs> เลือกเนาะ
เฮาเลือกบ่ได้เนาะ
เลือกได้เลยบีบเอาคู่อันแปะแปะอยู่
ก็เลยอันนี้แหละ
<laughs> เขาคาเต็มหน้าเลย
เราก็ให้ซื้อเบื้องเหลือฟันดีของเรา
<laughs> คนทุเรียนแล้วครับกดนะ
อืม ต้มเป็ดใส่ มะกอกน้องกัน
ครับ
รู้มั้ย
ครับ
เป็ดอ่อนอ่อนตัวบักใหญ่เนาะ
อืมไม่ใหญ่
ส่วนใหญ่แต่ว่ามัน
แต่พันธุ์มันอะไร
มัน
มันไปเห่า
เป็ดเชอรี่ตัวใหญ่
อืม
ทำไม
ถ้าเพื่อนบอกเอามาเลี้ยงเนี่ย
เป็ดก้าเป็ดเทศเป็ดเชอรี่หลายเลย
เป็นกราบ อาบน้ำในคลองไหม
ใช่เป็ดกาบกาบมันจะเป็นตัวดำๆเป็ดไข่
เป็ดไล่ทุ่งอะนะเป็ดไข่เป็นเป็ดก้า
อืม เป็ดไข่
เป็ดก้าเพิ่นบ่ให้กินร่วมกัน
เนาะ
อืม
ผิดกัน
เพราะว่ามันสิผิดกัน
บ่เกี่ยวดอก
มันแซ่บอะคือแย่งกันบะ
บ่ ผิดกันบ่เกี่ยวดอก
บ่เกี่ยวกันดีว่า
กินลาบเป็ดกินเหล้ากินยาเมาแล้วตีกันแล้วก็โทษเป็ดแหละ
อืม
เพราะว่า
ผิดกวนกัน
เพราะว่าเขาเจ้าแย่งต่อแซ่บแน่เลย เจ้าเลยพิษกัน
ถ้าว่าเป็นแม่ย่าไม่ยิงบ่กินเหล้ากินยากันว่าพื้นกันเฮ้ยมึงมันตักเอาแต่ต้นตับเบิด
เอ๊ะ
ผิดกันละบาดเนี่ยแล้วก็โทษเป็ดแบบนี้
มึงอ่ะมึงมัน
คือมึงเป็นตักนะ
ตัก ตีนให้ไปขนาดนั้น
อืม ฟังคนอื่นทำเยอะๆกันนะ
ตื่นบ่
เฮ็ดเฮ็ดกระบอกเฮ็ดกระบอกเคยเฮ็ดตักเอาแต่ต้นเขาว่าอะไรเนาะ
บ่ตื่นเงียบ เออ ตื่นไม่ได้เอาด้วยตอน
เว้าพื้นกัน
ตอนกระดูกอะไร
กินบ่เว้าพื้นบ่ อันนั้นมันก็บ่ผิดบ่กวนกันดอก
บางคนก็เชื่อ แม่นอีหลี
เรื่องนะ ก็คือ
เพราะว่า
ย่านย่านเป็ดนี่แหละ
อืม
มือหากินกับหมูไหมกินเหล้าเขาต้มเป็ดกิน เขาต้มเป็ดกินในที่ตีกัน
ผิดกวนกันเหรอ
เพราะว่าเกิดจาก
เป็นตัว
กินต้มเป็ดในวง
ร่วมกัน
มันจะเห็นแต่แยกกันนะบ่เกี่ยว
คือบ่โทษเรา
นั่นแหละคือบ่โทษเราคือบ่โทษคำเว้าเจ้าของเนาะ
เออ ชอบเอ็ด
โทษเป็ดเฉยเลย
เบื่อ
กินได้แต่คนในครอบครัวกว่า
หางกินกับหมู่กับพวก
ใช่
อืมมันบ่ผิดกันเนาะ
อืมห้ามแบ่ง
ห้ามแบ่ง
ห้ามแบ่ง
อืม
ไม่เข้าใจ
ห้ามแบ่งห้ามกินนำกันกินแต่คนครอบครัว
มันเป็น เป็นกุศโลบายของคนผู้เฒ่าสมัยก่อนเพราะมันแซ่บ
ไม่ได้แบ่งพี่แบ่งน้อง
<laughs> แบ่งแบ่งมันจะพิกัน
อืม
แม่นบอกครับมันเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าสมัยก่อน ของแซ่บนะ
อย่ากินตับเด้อมันสีดำแต่ว่า
อืมเห็นไหม เอ็ดอยากกินต้มเป็ดเหรอวะ
ดำคือตับเลยได้เหรอ
อยากกินน้ำนี่โอ๊ยปั้นไม่ได้มันจะพิษกันเหรอวะแหละ
นะ อย่ากินกึ่นเด้
แซ่บ อืม
อย่ากิน
ไม่
มันสิปึกสิหนาอ่านหนังสือ
ใช่ อืม
บ่เรียนหนังสือบ่เก่ง เด็กน้อย
น่าดำเลย
อืม
กินตับเหรอ
กินตับหน้ากับกินดำมันตับเหรอ
อืม มันเท่า
เชื่อนี้
สมัยก่อนก็เสื้อแหละ
เนี่ย ปกกิน
แม่
ไม่ได้กินค่ะ
เชื่อสมัยก่อน
สมัยก่อนก็เสื้อเลยเนาะ
บ่ได้กินเลย
ใหญ่มาจังหู้บ่
ใช่
อืม
มันแซ่บ
มันแซ่บ พูดเด็กน้อยตัวอื่นก็เสื้อครับ
เอา
อืมนุ่มเหนียวเลยเนาะเป็ด เนาะ
ใช่แซ่บ
หอมหอมเครื่อง อ่ะบัดนี้ขอโตกินข้าวกับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปหาเบิ่งว่าสั่งเพิ่นเฮ็ดฮอดใส่แล้ว
แม่อัปเดตอัปเดตให้เบิ่งว่า จะออกมาแบบไหนทรงไหนเนาะเดี๋ยวเราลุ้นกันครับ
แม่นจ้ะ
ข้างเฮือน บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง ใหญ่อยู่ ออกมาเป็นทรงไหนต้องรอลุ้น ทางหลังบ้านกันรถไถ มาไถกบไว้ รถไถอืดๆอยู่ป่าพอ ไถกบไว้ย่านฟืนย่านไฟ เพราะว่าหน้าแล้งเนาะ กลัวเหมือนเป็นเป็นเหมือนปีที่แล้ว ไฟมา ยามแล้ง นี่ ต้องเพิ่นมาไถกบไว้ซะก่อน แต่งานช่วงนี้ ไถกบดิน ทำโรงรถ สวนของเรา